ยทำกลางสายฝนแต่มันยังไม่ลงมาโปรยปลายยังไม่โปรยปลายบรรยากาศดีนายกบุญมีตอนนี้โล่งใจแล้วเพราะประธานปิดเรียบร้อยไปแล้วลงน้ำแดงเป็นการพายชิงชนะเลิศทีมที่สามหรือว่าเรือพายในไม่เกินสามสิบฝีพายลงน้ำแดงจันทร์ส่องแสงราชขวัญพายบนไปเบรกกับเรือพรหลวงพ่อแหววสิงห์รณกิจพายวิ่งขึ้นมาพายวิ่งขึ้นมาสูสีดูดีจูจีไม่ได้พายสวนลมแต่พายตามลมน้องแววบอกว่าอย่างเงี้ยคอยยังชั่วถ้าพายสวนลมแล้วก็ผู้กองบุญเลิศตายแน่แน่นอน
สายแรกกอดคอแล้วไม่ว่าจะเสียท้ายแล้วว่าจันส่งแสงร่องน้ำสีแดงเริ่มจะเสียท้ายกันมาเล็กน้อยขึ้นมากลางหลงมันแรงเว้ยพายตามลมพายตามลมมาแล้วออกมาแพ้ก็ไม่กลัวตักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีแล้วคนต่าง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 เจ้าต่างคนต่างพายบอลหรือว่าบอลด้วยจะแสงได้หรือไม่ได้
แบบนี้ถ้าบอกว่าคนเมานี่เดินตามลมปิวแล้วมันต้องเสกันหน่อยแล้วเว้ยถ้าเรือถูกลมพัดแล้วมันต้องเสหน่อยแล้วมันเสลงมาแต่ไม่ถึงกับซับเสไม่ถึงกับซับเดี๋ยวก็ลมขาตาเอาแล้วเว้ยจันส่องแสงเราจะฉายแววแล้วจันส่องแสงฉีกได้ไหมฉีกหนีได้ไหมเราจะฉายแววแล้วหรือว่าแววไล่ตามแล้ว
เอาละเว้ยยาวเล็กภายในภายกลางไส้แตกไส้แตกบอกว่าใครก็ไม่อยากจะแพ้ใครก็อยากจะเอาแชมป์กลับไปในเสื้อพวกนี้สูสีแล้วก็เกิดความเสียวเอาแล้วครับดูตาสายตาหมดแล้วทุกคู่เสมอเสมอกันมาเอาชนะมาลงน้ำแดงลงน้ำแดงเรือนี้จันส่งแสงระหว่างจันส่งแสงกับเรือพี่พรแววส่งแสง
พ่อแวว
ส่งแสง
พ่อแววพ่อแววพ่อแวว
ส่งแสง ส่งแสง ส่งแสง
พ่อแวว
ส่งแสง
พ่อแวว
ส่งแสง
พ่อแวว
ส่งแสง
พ่อแวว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 
ส่งแสง ส่งแสงส่งแสง ส่งแสง
พ่อแวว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 
ส่งแสงส่งแสงส่งแสง เข้าเส้นชัยไม่รู้แล้ว
พ่อแววหรือส่องแสงครับ
ไม่รู้แล้ว ใจเย็นๆมุมน้ำเงินใจเย็นๆ
ลิเกละอ้าว
และด้านหาย ตำรวจและด้านหาย ไม่มีลิเกไม่มีจิ้งเหลง
ลิเกเราไม่ได้เลยครับหันมาปีพาดหายหมดเลยครับเหลือแต่เมียแต่เชษครับ
ใครเอาจิ้งเหลงไป
กำลังจะให้ลากที่เกิงหันไปแล้วหน้าหายทั้งคณะเลยครับ
เฮ้ยวงนี้
วงนี้ดีว่าลมพัดตกน้ำไปหมดเลย
ผลการตัดสิน ผลการตัดสิน คณะกรรมการตัดสินให้เรือที่ชนะ ยกธงให้เรือในร่องน้ำ
ลงน้ำ
น้ำ
น้ำเงิน พร
หลวงพ่อแวว
หลวงพ่อแวว
พร
พรหลวงพ่อแวว
หลวง
เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
นิดเดียวครับ